นะส่ง นะ จะมาที่สาธิ
ตีหนูทำไม
เอาแล้ว
บอกเลขซะก่อน
มาบ้าน
หนูไม่มีหรอกมากับปูนี่แหละ
รู้เลขไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลขอะไร
ขอปูนี่แหละครับ
ถ้าอยากได้กราบปู่สิ
หูใช่บ่หูเลขอะไร
กราบดีๆ
สิพ่อแล้วมันจะมีเขาบ่ล่ะโอ้
เอาปู่จะมีโชคไหม
ไปบ่
งวดจะถึงจะมีโชคไหมปู่
หนูมาขอปูไม่ใช่ปูขอหนู
เอาก็บอกปู่ก่อน
หนูไม่มี
เดี๋ยวจะให้กินน้ำแดง
ปูนี่แหละ หนูว่าญาติมาหาหนูนะ
รู้อีก
เหนือ กลัวปู่ไหม
มันเป็น มันเป็นน้ำแดง
ไม่มีไหมยา
กลัวปู่ไหม
ปูบ่
ไม่มี
กลัวไหม
กลัวครับกลัวครับ
มันเป็นแดงน้ำปูหรือบ่
กลัว เดี๋ยวปู่จะบอกเด้อ ทีนี้ให้หนูไปหา เพิ่มเอาเอง2 ตัวเด้อ
อืม
งวดนี้ปู่ให้0ไปเลย
โอ้
เด้อ ครับ
ไอ้ที่ล่างเพิ่นมันมานะคะ
ขอบคุณครับ
บ่ฮู้เลข
ท่านกุมาร
นะโม
อาราบิก
ปู่ให้
พุทธายะ
กุมาร
แล้วศูนย์
นะโม
ฮู้แต่เลขไทย
กุมารชอบเลขอะไรครับ
เขาไปกองสลากก็เบิ่งบ่ออก
พุทโธกำจิตธรรมโมเจธัมโคเจพุทโธกำจัดธรรมโมกำจัดสังโฆกำจัด
มันแบบตัวเลขเขียนก็อะไรไม่รู้เวลานะ
พุทโธเจธรรมโมเจธัมโคเจพุทธเทนะเลนะหานะโมพุทธายะนะมะปะทะนะเนนะหานะโมพุทธายะยะมาตินสาพันยุติ
มันบ่แม่นเลขไทยที่เราเห็นมันเป็นอะไร ทำได้ถามกันยกมือบ่ฮู้เลขอะไร
หนูก็ชอบตัวนี้
ไหนไหนไหน
อืมไหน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 
ไหน อะไรนั่น
หนูชอบตัวนี้
ตัวใดเนาะปูเนาะ
เลขอะไรนั่น
ตัวนี้แหละ
จับใส่กันบ่จับศูนย์บ่
รวมกัน ปูให้แล้วตัวหนึ่ง ให้ตัวหนึ่ง
เป็นเลขอะไรครับท่านกุมารนั่น
รวมกันเลย
เอาบอกพี่
เป็นเลขอะไรครับนั่น
บอกญาติพี่น้องมาให้ตรงๆ
ไม่รู้เป็นเลขอะไรไม่รู้
หนูให้ตัวเดียว
เดี๋ยวถ้าออกมาตรงๆปู่จะให้
หนูให้
รถเอาจะซื้อรถให้เด้อเอาบอกให้ตรงๆให้ตัวไหนให้ตัวไหน
รวมกัน
พี่น้องเอ้ยบาทนี่ผู้ได้แปลคือ
เออไม่รู้ไม่รู้มันปึก
5 หรือ
ห้า
51
6 1บ่
51ใช่ไหมนี่
51 61
6
อะไร
ปูให้แล้วตัวหนึ่งหนูตัวหนึ่ง
รวมกันยังไง
ปู่ให้เลขศูนย์
ว่าไก่ตัวเก่าเลยเนาะ
ก็ดีแล้วไง
เป็นเลขอะไรนะครับนั่น
รวมกัน
ไม่รู้
51
พูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ
6 6 0เป็นไงวะ
รวมกันยังไงห้า
หก
1
รวมกัน
รวมกันเป็นเลขอะไร
6 6
61เนาะ มันสิบ่หายจากหกจะเถื่อบ่นี่
อืม
เพิ่นอยากมาปูแล้วส่วนเพิ่นมาแต่เที่ยงเลย
ท่านกุมารทองนะครับท่านผู้ชมท่านกุมารทอง
เพิ่นดูคลิปตะคารเหรอพี่เสือเพิ่นอยากมาก็เลยว่า
พุทธกำจัดธรรมกำจัดธรรม
อืม
ส่วนเพิ่นมา
กำจัดพุทธ
ปู่อาจารย์แมวให้ศูนย์นะครับท่านผู้ชม
5บวก 1เป็น 6รวมกันเพิ่นว่า
ท่านกุมารยก
สอง
ว่ามันหา6 1ก็ซื้อเอานะหา 6 1
แล้วก็บวกกับหนึ่งนิ้ว เป็นแนวทางเด้อ
ยะมาติงสาพันยุติ
นะครับต้องรอของปู่ขาวเนาะ
อ้าวถ้าออกมาเดี๋ยวปู่จะซื้อรถให้เด้อ อ้าวเอากราบปู่ก่อนกราบปู่ก่อน กราบดีสวยๆสิ เอา เจริญเจริญรวยรวยเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวปู่จะซื้อรถให้เด้อ
อาจารย์แมว
ครับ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 
มา จริงๆเราไม่รู้ว่าท่านมีกุมาร้
ไหนโอ ยเอาให้เจริญเจริญเด้อ
พอโดนน้ำมนต์ปุ๊บ อาการออก
ถือลายเป็นไดล่ะ
ความแตกนะครับท่านผู้ชม
ว้ายเอาหน่อยเถอะ
นี่ไงความแตก
งวดสิมาเอาใหม่เด้อ
ถูกให้
ล่อเอาล่อเอามาเมืองเบาหัวให้
แล้วก็ท่านกุมาร
อิติปิโสติ
บอกว่า
ซื้ออีหยังก็
ปิโสด้วยนะโมพุทธายะนะภะวะทะ
มาอยู่น้ำองค์นี่ล่ะองค์
อิติปิโสด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธพุทธานะชาดิตินะชาดิติ
ตามที่ดูเนาะ หรือจะเป็น 051 ไอ้นี่ก็แอดเบาไปผู้เดียวเด้อ อย่าเสือแอดเด้อ
แปลเอาเด้อค่ะดวงให้ดวงมาก
เอารวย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 เอาให้เจริญเด้อบัดนี้เอาหายเคราะห์หายโศกเอา
เป็นภาพบรรยากาศ นะครับท่านผู้ชมก็
ให้บุญญาบารมีของปู่ข้าวก็ดี
อาจารย์แมวตั้งแต่ตีสอง
นำไปปกปักรักษาลูกเต่าเล่าหลาน
นะครับตั้งแต่ตีสองเพิ่งจะว่าง
ให้เจริญเจริญ
จริงๆยังไม่ว่างนะครับท่านผู้ชมอาจารย์แมวหนีออกจากบ้าน
รวย
อันนี้นะครับ
มาก่อน
ฟันบ่
เมื่อกี้ได้ข่าวเขาประชาสัมพันธ์ประกาศหาอยู่
ถามอาจารย์
อาจารย์แมวอยู่ไหนทางบ้านให้อภัยแล้วกลับบ้านด่วน
ไอ้ล่ะกุมารทองกินกล้วยไหม
ไหนเรากุมารทอง
เมียน
กินไหม
กินครับ
อ้าวหวัดดีสวยๆที อ้าวกินแล้วบอกเลขปู่อีกก่อนนะปู่ยังสงสัยอยู่
เฮ้ยให้ไปแล้ว
ปู่ยังแปลไม่เป็น ทำให้ปู่ดูสิ
ให้พี่น้องเบิ้ง
ทำยังไงอ้าว
คุณหนูให้ตัวหนึ่งแล้วไง
ให้ตัวไหนปู่ไม่รู้
หนูให้หกปูให้ศูนย์ไม่ได้06ไหม
อ๋อปู่ไม่เข้าใจปู่แก่แล้วปู่คิดไม่ออกเอากล้วยไปกิน
กินไปหมดแล้วก็จะเอ้ย
เอาแบ่งพี่น้องกิน
หกได้นี่นั่นนี่
โอ้ ได้หกพอดี
ได้หกพอดี
หกด้วยอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ไหน โอ้แน่นอน
หกด้วย
มีเลขหกไหนให้ดูหน่อย
ไหนดูหน่อยครับดูหน่อยนะ
ได้หกแล้วปู่ให้นี่เนาะนี่เนาะเนี่ย
ได้หกจริงๆด้วย
ไหนมาดูหน่อยครับดูหน่อยมาดูหน่อย
ใช่ใช่ใช่
นี่มีเลขหกจริงๆด้วย
ไม่จะกลับหัวไม่ปู
ไม่
กลับหัวไม่ปู
จะกลับหัวไม่ปู
ดูให้ดีๆ
กลับหัวไม่ปูมันไม่กลับหรอกนะ
ไม่กลับไม่กลับ
มัน ไม่กลับ
มันก็ไม่กลับนะเนี่ยมันโอเคอยู่นะ มันไม่กลับหัวหรอก
ครับ
เราต้องไปกลับตัวเอง
อ๋อไปกลับเอาเอง
หกอีต้นมันก็หาเอาเอง ไม่มีอะไรก็ต้องเป็นเลขศูนย์นะพี่ปู
นี่ปู่จะเอาหกมาใส่นี่
อุ้ยโอเคเลยปู ว่ามันมีตัวเลขด้วยล่ะดูนี่
นี่
อะไรอ่ะ
เลขอะไร
ไหน
อืม
เอ้ยมันก็เป็นเลขศูนย์นั่นแหละปู
เป็นเลขศูนย์เหรอ
ศูนย์
ศูนย์นั่นแหละปู
นี่เลขอะไรนี่ก็ศูนย์นี่ก็ศูนย์
มันศูนย์หมดเลยนะศูนย์เลยโอ้ย09เหรอปู
มา
เนี่ย09เนี่ย
09อีก
09
อ๋อ
ปูเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย เลขศูนย์กับเก้า
อ๋อ โอ้เก่งเก่งเก่งบอกปู่อีกเก่งเก่ง
เลขศูนย์กับเลขเก้าจริงๆ
ไปให้พี่น้องดูสิ
โอ้ท่านกุมารมาให้ ไอ้เลขหกมันมาจากไหนเนาะ
FC ทางบ้านทม บ้าน
ที่ทางบ้านทม มีเล็กมีน้อยมีน้ำจิตน้ำใจได้มารวมกันเนาะ ซอยปูซื้อธูปซื้อเทียนซื้อตะปอกตะปูมาเฮ็ดหลังคาให้ปู่เนาะ งวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้บุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี นำไปปกปักรักษาดูแลลูกเต้าเหล่าหลานเดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้มีแต่โชคแต่ชัยเด้อให้เจริญเจริญ ให้รวยรวยเด้องวดที่ฮอดที่ถึงสาธุสาธุสาธุ
น้ำมนต์ให้แม่ปู่
<laughs> ถามดีๆเบิ่งดีๆ นะโมตัสสะพุทโธกำจัดธัมโมกำจัดสังโฆกำจัดพุทโธจืดธัมโมจืดสังโฆจืดอาพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกอมปาปามหาปาพุทปาผีป่าผีดงผีโพงผีเป้าผีตายโหงตายหา ผีป่าผีเข้าป่าให้นี่ก็นี้ป่าไม่หายก็หายพุทโธกำจัดธัมโมกำจัดสังโฆกำจัดพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิก พอมาป่ามาป่าป่าผีป่าผีดงผีโพงผีเป้าผีตายโหงตายหาผีป่าผีเขา อร่อยไหมกุมารน้อย เอาอีกไหม <laughs> อันนี้เป็นทางด้านสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ข้างขึ้นสัพพะเคราะห์ข้างแรมสัพพะเคราะห์กลางวันสัพพะเคราะห์กลางคืนเมื่อน้ำดับไฟหายไปหายไป อาวันโสเดนจงโมโมส่งนะสุโกนะนะเกสายะมาติงสาพันยุติอ้าวรวยรวยงวดจะมาให้ได้หลายๆกว่าเก่า อีกไหมนี่
มาครับมา
มาจริงไหม
ถ้าไม่ถูกหวยหนูก็จะมา
นึกว่าไม่โดนไม่มา
ไม่โดนหนูก็จะมา
อ๋อ มา
งวดที่แล้ว
ฮะ
ที่ล่างหนูฝันว่ายายไปหา
อ๋อฝันเห็นยายไปหา
ยายมะลิหนูก็ไม่รู้มะลิไหนภรรยาปู่หรือเปล่า
ใช่ใช่
คุณย่ามะลิ ไปหาหนูฝากหนูซื้อหวย41กับ30งวดที่แล้ว
โดนไหม
หนูได้20 บาท
อ๋อ
คนกับปู่ไป100
ว้าวเก่งเก่งเก่งกลับ
ปู่ไป100
กลับบ้านนะลูกนะ มาหาปู่ใหม่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่เขาบอกเป็นนาสดใส แต่เราพัน
แม่สาวเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นอยากมา เพิ่นมีร่างเพิ่นขึ้นฮอดเพิ่นก็อยากมาก็พาเพิ่นมา